พุทธะพุทธะคำนี้แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ได้แปลว่าผู้เชื่อ หรืออะไรนอกไปจากนั้น เป็นผู้รู้รู้สิ่งที่ควรจะรู้นั่นคือปัญญา แล้วก็ตื่นตื่นจากหลับคือกิเลส เรียกว่าหลับด้วยอวิชชาหรือหลับด้วยกิเลส คนธรรมดาก็หลับอยู่ด้วยอวิชชาหลับอยู่ด้วยกิเลสทีนี้ตื่นออกมาจากความหลับ ตื่นขึ้นมาจากความหลับ ก็มาเป็นผู้ตื่น สมกับที่มีความรู้ ครั้นมีความรู้มีความตื่นแล้วก็เป็นผู้ไม่มีความทุกข์ ก็เลยเป็นผู้เบิกบานเหมือนดอกไม้ที่บาน แต่มันเป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณมันบานแล้วมันไม่โรย มันไม่โรยเพราะมันรู้จริง มันไม่กลับไปกลับมาอะไรอีกมันเป็นบานไม่รู้โรย บานนิรันดรเบิกบานนี่ พุทธะแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันเนื่องกันแหละเพราะรู้จึงตื่นเพราะตื่น จึงเบิกบาน ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับปัญญาปัญญา สมกับที่ว่าพุทธศาสนานี้เป็นปัญญาธิกะปัญญาธิกะ มีปัญญา เป็นใหญ่ มีปัญญาเป็นหลักเป็นประธานดังที่กล่าวแล้ว มันขอให้รู้ไว้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ อ้าวทีนี้ก็มาถึง เรื่องที่มัน เรียกกันว่าการเมืองในรูปรูปของการเมืองบ้างแต่ที่จริงไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่การเมืองเป็นความจริงของธรรมชาติ พุทธศาสนานี่มันก็อยู่ใน พวกที่ สอนให้รู้ว่า ธรรมชาติสร้างเรามา ให้อยู่กันเป็นคณะเป็นสังคม ธรรมชาติไม่ได้สร้างเรามาสำหรับอยู่คนเดียวโดดๆ สัญชาตญาณของเรา จึงมีความรู้สึกที่จะอยู่ กันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นสังคม นี่สัญชาตญาณส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้ ดูสัตว์เดรัจฉานตัวทั่วไป มันจะพยายามจะจะเข้าหมู่หรือจับกันเป็นหมู่สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วแต่เรื่อง โดยรู้สึกว่าเป็นหมู่นั้นมันปลอดภัย นี่เราจึงมีความคิดชนิดที่ว่า จะอยู่กันเป็นหมู่ คือไม่แยกกันอยู่เป็นคนเดียวโดดๆดังนั้นจึงมีคำว่าเพื่อน เกิดขึ้นมา เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย เหมือนกันหมดเลยมันเลยเป็นหมู่ใหญ่ เนี่ยจึงเป็นหมู่แห่งบุคคล ผู้เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย นี่เราควรจะรู้ไว้ ว่าหลักปฏิบัติที่ถูกต้องกับพุทธบริษัทนี่คือ สังคมนิยม เอาศัพท์การเมืองมาใช้บ้าง แต่ว่าสังคมนิยมนี่มันมีหลายรูปแบบสังคมนิยมของคนเห็นแก่ตัวสังคมนิยมที่ไม่มีธรรมะ อย่างที่เรียกกันในทั่วไปแล้วเกลียดกันนักสังคมนิยม นั่นเป็นสังคมนิยมที่ไม่มีธรรมะสังคมนิยมของกิเลสตามหน้าของกิเลสใช้กฎหมู่ สังคมนิยมอย่างนี้ไม่ถูก ต้องเป็นสังคมนิยมที่มีธรรมะ ซึ่งอยากจะเรียกว่าธรรมิกะสังคมนิยม ธรรมิกะสังคมนิยม สังคมนิยมที่ประกอบอยู่ด้วยธรรมะ ผมเคยพูดเรื่องนี้ คราวก่อนมีผู้เอาไปพิมพ์เอาไปแปลเป็นภาษาฝรั่งอะไรก็มี ธรรมิกะสังคมนิยม ก็จะรู้ว่า เราไม่ยึดถือเสรีนิยม ของบุคคลคนเดียวเสรีนิยมใครชอบใจ จะทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนี่นี่มันไม่ถูกในข้อที่ว่า ธรรมชาติสร้างเรามาสำหรับอยู่กันเป็นหมู่สำหรับเป็นเพื่อนเกลอ เพื่อนตายเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย นั่นคำว่าเสรีนิยมจึงใช้ไม่ได้กับหลักการอันนี้ที่ว่าเราเกิดมาสำหรับอยู่กันเป็นหมู่ เราจะต้องมีความหมายของสังคมนิยมชนิดที่ อยู่กันเป็นหมู่เห็นแก่ความอยู่กันเป็นหมู่ไม่เพ่งเล็งไปยังการอยู่ผู้เดียวคนเดียวอิสระเสรี เพราะมันอยู่ไม่ได้ ก็ลองคิดดูว่าเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะยกโลกทั้งโลกทั้งหมดให้เราคนเดียวผู้เดียวครองอยู่เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ต้องมีคนหลายคนอยู่ด้วยกัน เพื่ออย่างนั้นเพื่ออย่างนี้จึงจะอยู่ได้ ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเพื่ออยู่คนเดียว เราจึงมีความคิดชนิดที่จะอยู่กันเป็นหมู่ ดังนั้นเราจึงมีธรรมะหรือหลักธรรมะ สำหรับที่จะอยู่กันเป็นหมู่ให้ดีที่สุด จึงเรียกว่าธรรมิกะธรรมิกะแปลว่าประกอบด้วยธรรมะ ธรรมิกะสังคมนิยมสังคมนิยมที่ประกอบไปด้วยธรรมะ เราจะต้องเคารพสิทธิของผู้อื่น เราจะต้องมีการเสียสละ เพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกคน แต่ว่ามนุษย์มันมีความเห็นแก่ตัว อยากจะเอามากอยากจะเอาดีอยากจะเอาได้เปรียบมันเสมอ มันก็ถือไม่ค่อยจะได้ เผลอข้าวมันก็เป็นเรื่อง เห็น เห็นแก่ตัว แยกตัวเห็นแก่ตัว ปัญหามันจึงยุ่งไปหมดเห็นไหมเวลานี้ ความเห็นแก่ตัว กำลังเป็นปัญหาเลวร้ายที่สุด เห็นแก่ตัวกู พอเห็นแก่ตัวกูมันก็ ฟุ้งซ่านในจิตใจไม่มีความสุขไม่มีความสงบไม่มีความแน่ใจ มีแต่ความหวาดระแวงว่ามันจะมีอะไรมาทำอันตรายแก่ตัวกูมันนอนหลับไม่สนิท มันผวามันสะดุ้ง ความเห็นแก่ตัว ถ้ามันรักผู้อื่นแน่ใจในความรักผู้อื่นมันก็รู้ว่าปลอดภัย ไม่มีศัตรู นั่นเราจึงคิดนึกกันไปในทางที่ว่า มีเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย หัวอกเดียวกันความทุกข์เดียวกันอะไรเดียวกันช่วยกันแก้ไขเหมือนกันทุกคนมีความทุกข์มีปัญหา อย่างเดียวกันช่วยกันแก้ไขได้ แล้วก็จะ ก้าวหน้า ไปตามทางของมนุษย์ เพราะมันมีความถูกต้องสำหรับธรรมชาติ มันก็เป็นอันว่าเราวางหลักลงไปว่าพุทธศาสนา เป็นระบบสังคมนิยม เพราะต้องอยู่กันเป็นหมู่ สังคมนิยมนั้นต้องถูกต้องดังนั้นจึงต้องประกอบไปด้วยธรรม สังคมนิยมของคอมมิวนิสต์ มันก็ ไม่ไม่นึกถึงธรรมมันนึกถึงแต่ประโยชน์ ส่วน เสรีประชาธิปไตยนั่นไม่มันไม่ไม่นึกถึงผู้อื่นอ่ะมันนึกถึงตัวเอง มันเป็นเสรีนิยม เราไม่ใช่เสรีนิยมในในความหมายนี้นะ เป็น สังคมนิยม แต่ถ้ามันพูดในทางธรรมะอันลึกซึ้งมันต้องการจะหลุดรอดหลุดรอดออกไปสู่ ความดับทุกข์เป็นนิพพานนั่นก็มีสิทธิส่วนตัวส่วนบุคคลแต่ละคนแต่ละคนมีสิทธิ ที่จะออกไปได้ อย่างนี้ก็ไม่เป็นภัยไม่เป็นอันตรายอะไรแก่สังคมเนาะ ก็ยังคงมีความหมายแห่งสังคม นิยมอยู่ดี